สวัสดีทุกท่านวันนี้ผมพาทุกท่านไปทำการตรวจเช็คกระบอกสูบแล้วก็แหวน หลังจากที่เราเอาเสื้อสูบไปทำการคว้านมานะครับ เพราะว่าอาการควันไหลเนี่ยมันเกิดมาจากเรื่องของกระบอกสูบมากกว่าซิลก้านวาล์วมากกว่าอย่างอื่นอย่างใดนะครับ แต่ก็มีบางเคสนะครับที่เกิดจากตัวแหวนนะครับ ส่วนเกิดจากตัวแหวนยังไงนะครับ เกิดจากปลอกสูบตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับทุกท่านนะวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับทำคลิปซ้ำอีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับวิธีการตรวจเช็คนะครับแหวนภายในกระบอกสูบตรวจเช็คว่ากระบอกสูบกลมหรือว่าเป็นรูปไข่หรือว่าเป็นคลื่นนะครับ เช็คง่ายๆแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ปัญหาที่เคยเจอที่เคยเกิดขึ้นก็คือแหวนกับกระบอกสูบนะครับ แหวนกับกระบอกสูบมันไม่สนิทกันนะครับแหวนกับกระบอกสูบไม่สนิทกันเนี่ยเวลาเราเช็คเราจะเช็คเฉพาะแหวนอัด2ตัวบนเท่านั้นนะครับ เวลาเราเช็คเนี่ยเราจะเช็คหัวกลางท้ายกระบอกสูบนะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นรถที่เคยเกิดปัญหาเราได้เก็บคลิปไว้นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับ แหวนกับกระบอกสูบเมื่อเราเอาไฟฉายส่องเข้าไป เนี่ยนะมันก็จะมีแสงลอดมาให้เพื่อนๆได้เห็นถ้าเพื่อนๆดูไม่ออกยังไงนะครับ เดี๋ยวจะวงกลมไว้ให้นะครับทุกท่านนะมันมีอยู่นะครับมันมีให้เห็นนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เรื่องของแหวนนะครับแหวนบางตัวเนี่ยนะครับนี่ตรงที่วงกลมไว้ให้มันจะมีแสงลอดระหว่างปลอกกับแหวนนั่นหมายความว่าปลอกสูบมันไม่กลมแล้วล่ะนะครับเราเคยเจอปัญหาเรื่องของแหวนไม่กลมนะครับ ปากแหวนเนี่ยตรงบริเวณปากแหวนมันหักเข้ามาข้างในมันจะเป็นตัว G แล้วนะครับเคสแบบนี้ควันไหลอย่างแน่นอนนะครับควันไหลอย่างแน่นอนนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับกระบอกสูบตัวนี้ Spark 115i เราไปคว้านมานะครับ เราก็ต้องทำการตรวจเช็คก่อนที่เราจะประกอบนะเราเช็คแหวนอัด2ตัวบนนั่นแหละนะครับเวลาเราเช็คเราก็เช็คหัวปลอกกลางปลอกแล้วก็ท้ายปลอกนะครับทุกท่านก็ดันลูกสูบมาแบบนี้นะครับทุกท่านนะ เป็นไปได้ก็อย่าให้มีแสงลอดเลยนะครับถ้ามีแสงลอดต้องทำการคว้านขัดใหม่แล้วล่ะนะครับทุกท่านนะดังนั้นการเลือกโรงกลึงเราก็ต้องทำการเลือกโรงกลึงที่ดีๆที่ไว้วางใจได้นะครับทุกท่านนะเคสนี้เราสั่งลูกสูบแหวนให้มันหลวมๆไว้นะครับ แต่เขาก็ทำฟิตมาให้เหมือนเดิมนะครับ เรื่องของปากแหวนที่มันห่างนะ บางท่านอาจจะบอกว่าปากแหวนมันห่างมันจะควันนะครับ คิดผิดนะครับ ถ้าปากแหวนชิดกันเวลาปอกสูบมันร้อนแหวนมันขยายตัวนะครับ จะให้มันขยายไปที่ไหนนะครับ ถ้ามันร้อนแล้วปากแหวนมันชนกันทีนี้มันจะเกิดการสึกหรออย่างรวดเร็วนะครับ ทุกท่านดังนั้นปากแหวนจะต้องมีช่องว่างเป็นเรื่องปกตินะครับ ทีนี้เราย้อนกลับไปนะครับ ในเรื่องของแหวนนะครับกับกระบอกสูบที่ว่ามันไม่กลมนะครับ กระบอกสูบไม่กลม มีอาจารย์บางท่านบอกว่า เดี๋ยวรันอินมันก็จะสึกหรอเข้าที่โอ้โห ปอกสูบนะครับ ไม่กลมมีช่องว่างขนาดนั้นนะครับ จะรันอินกี่ปีแล้วครับท่านนะครับ มันถึงจะกลมนะครับผมเชื่อว่าถ้ามันควันไหลเนี่ยนะครับ เดือนเดียวเครื่องพังอ่ะได้คว้านใหม่แน่นอนชัวร์เลยนะครับ ทุกท่านนะคงไม่มีใครอยากจะส่งงานหรือว่าอยากจะปล่อยงานออกไปโดยที่รถยังมีอาการควันไหลอยู่แน่ๆ ดังนั้นนะครับ ในการที่เรานะครับทำการประกอบเนี่ยนะครับประกอบ อาจจะประกอบชุด เสือสูบลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการตรวจเช็คแบบนี้ทุกครั้งนะครับ เราจะเช็คเฉพาะแหวนอัด2ตัวบนนะครับ แหวนอัด2ตัวบนจะต้องไม่มีแสงลอดนะครับ ทีนี้ในเรื่องของแหวนลานนะครับ ในเรื่องของแหวนลานท่านไม่ต้องทำการตรวจเช็คนะ เพราะว่า แหวนลานเนี่ยจะมีแสงลอดโดยรอบนะครับ แหวนลานจะมีแสงลอดโดยรอบนะครับ ทุกท่านนะเป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกท่านเพราะอะไรล่ะ เพราะว่าแหวนลานมันไม่ได้ทำหน้าที่กวาดน้ำมันออก นะครับ แหวนลานนะครับ มันทำหน้าที่กระจายน้ำมันใส่กระบอกสูบนะครับ และเวลาที่มันกวาดกลับ มันจะต้องหลงเหลือไว้ให้แหวน2ตัวบนด้วยนะครับ ดังนั้นแหวนลานนะครับ มันจึงมีแสงลอดโดยรอบนะครับ ทุกท่านดังนั้นนะครับ ท่านอย่าไปตกใจนะ และท่านไม่ต้องไปเช็คเลยแหวนลานนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ แหวนลานมีหน้าที่กวาดน้ำมันใส่กระบอกสูบแล้วก็กวาดกลับ แล้วก็ต้องหลงเหลือไว้ให้แหวน2ตัวบนด้วยนะครับ ไม่งั้นแหวน2ตัวบนจะไม่มีน้ำมันไปหล่อลื่นหล่อเลี้ยงนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ดังนั้นก็เอาไปตามนั้นเลยนะครับ ให้เข้าใจตามนั้นเด้อนะครับ พี่น้อง FC นะก็หวังว่า พี่น้องจะคงจะเข้าใจนะ เพราะว่า รถมันควันเนี่ยมันควันเพราะว่าปลอกสูบนะครับ รถบางคันเนี่ยแหวนห่าง 3-4 มิลนี่ไม่มีควันไหลเลยนะครับ แต่รถบางคันปากแหวนชิดนะครับ แต่ปลอกสูบมันไม่กลมปลอกสูบเป็นคลื่นลูกระนาดน้ำเข้าเครื่อง น้ำเข้าทางท่อไอดีมักจะมีปัญหาเรื่องของปลอกบวม นะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเด้อนะครับมันจะมีอาการควันไหลเปลี่ยนแหวนไม่หายเด้อนะครับ เคสลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องคว้านใหม่อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆเอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ